เลิศ
สวยมากคุณผู้ชมเคสนี้นะหลังจากที่ทำศัลยกรรมไปกับคิวคลินิกอะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ทายมาหน่อยว่าเคสนี้ทำอะไรไปบ้าง
อ่า
ไม่อยากบอกใบ้แต่ให้บอกมาเลยว่าเคสนี้ทำอะไรไปบ้าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาชมแล้วอยากจะให้ช่วยกันทายหน่อยว่าเคสนี้ทำศัลยกรรมอะไรไปบ้างอะ
ค่ะ ใช
ให้ดูไปทีละจุดให้ดูไปทีละตำแหน่งคุณผู้ชมจะได้ช่วยกันทายเข้ามานะน้องข้าวเนาะ
่ ค่ะ จ้า ค่ะ
ว่าเคสนี้เนี่ยเขาทำอะไรไปบ้าง
โอ้โหเปิดขนาดนี้โชว์กันขนาดนี้ไหนทายกันเข้ามาสิทำเล็บหรือเปล่า
อาจจะเป็นต่อขนตา
<laughs>
ทำผม
สักคิ้ว
สักคิ้วทำสปาหรือยังไงให้คุณผู้ชมช่วยกันถ่ายเข้ามานะคะแต่เราต้องบอกกันเลยว่าการทำศัลยกรรมที่คิวคลินิกนะ
อ่า จ้า ค่ะ ใช่ค่ะ
ขนาด7วัน
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่ามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงมากๆนะคะเค่สนี้เนี่ยวันนี้เข้ามาล้างแผลแล้วก็มาตัดไหมด้วยนะจ๊ะเราจึงมาอัปเดตให้คุณผู้ชมหลายๆคนได้ดูกันอ่ะ
ใช ค่ะ จ้า จ้า
ใครที่บอกว่าสวยใครที่บอกว่าปังช่วยกันกดไลค์เข้ามาหน่อยเลยคุณแมวเหมียวบอกว่านมสวยมากๆค่ะขอบคุณมากเลยนะคะเคสนี้ขอเฉลยเลยละกันเนาะคนไข้นะคะทำศัลยกรรมตาแล้วก็ทำศัลยกรรมหน้าอกนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ อ่า ใช่แล้ว
ทำสองอย่างไปพร้อมกันในวันเดียวเลยนะ
สุดยอดมากเลย
สองหัตถการพร้อมกันในวันเดียวแล้วทำออกมาคือสวยแพ็คคู่เลยนะน้องข้าว
จ้า ใช่แล้ว
สวยเหมือนกันทั้งคู่สวยเหมือนกันทั้งสองเลยนะทั้งตาสองชั้นที่มันชัดทั้งหน้าอกที่มันสวยดูสิสวยไม่สวยดูได้จากไลฟ์สดนี้ได้เลย
จ้า โอ้โหคือสวยทั้งสองอย่างเลย ดูจากชั้นตาก่อนนะคะคุณผู้ชมคะชั้นตาเนี่ยโอ้โหขนาดหลับตาแบบนี้ยังไม่เห็นรอยขีดยังไม่เห็นรอยเย็บนะเป็นแค่รอยขีดขีดเดียวและหน้าอกดูใกล้ขนาดไหนดูมุมซ้ายดูมุมขวาก็สวยและที่สำคัญแบบนี้คนไข้ไม่ได้ใส่ยกทรงนะ
ถูกต้อง ไม่ได้ใส่ยกทรงไม่ได้ใส่บราดันอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ จ้า
ถ้าใส่ยกทรงเนาะคุณผู้ชมทุกคนจะต้องเห็นว่านะคะเราเนี่ยมีทำการดันหน้าอกอยู่แต่บอกเลยว่าที่คิวคลินิกคือไม่ต้องดันค่ะหน้าอกก็ชิดสวยแบบนี้เลยนะจ๊ะแล้วที่สำคัญเลยนะคะการทำตาสองชั้นที่คิวคลินิกของเราเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
คุณลูกค้าทำไปสามารถลืมตาได้ปกติจะหลับจะลืมก็สามารถหลับตาได้สนิทจะลืมตาก็สามารถลืมตาได้ปกติโดยที่ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะ
จ้า จ้า นี่อันนี้คือตาเดิมของคนไข้นะคะตาเดิมเนี่ยถามว่ามีชั้นตาไหมมีค่ะแต่ชั้นตาหลบในนะคะชั้นตาจะค่อนข้างเล็กเลยทีเดียวนะแต่พอทำตาไปหน้าเปลี่ยนเลยหน้าเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยนะคะหน้าดูหวานนะคะหน้าไม่ดุนะการทำตาที่คิวคลินิกเนี่ยค่ะหลายคนนะคะทำไปหน้าต้องหวานขึ้นทำไปหน้าต้องดูละมุนหน้าไม่ดุหน้าไม่แข็งนะ
หน้ามันดูสวยขึ้นมากเลยนะคุณผู้ชมเวลาแต่งตาแต่งหน้าอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะดูง่ายขึ้นเนาะ
จ้า จ้า ค่ะ
จากเป็นคนที่ชั้นตาเดิมพอจะมีอยู่แล้วหนังตามันตกลงมาค่ะแต่อยากทำให้ชั้นตามันดูชัดขึ้นอยากปรับให้ชั้นตามันดูสวยขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณหมอจึงใช้เทคนิคกรีดยาวเปิดแผลตั้งแต่หัวตายาวจนถึงหางตาเลยแต่เห็นไหมว่าเราไม่ได้เก็บให้มันยาวมากจนเกินไปนะคะอ่ะให้ดูแผลกันใกล้ๆชัดๆแบบนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นแผลกันนะคะว่า
ค่ะ จ้า จ้า ค่ะ
เคสนี้ทำตาจริงๆไหมเพราะว่าหลังจากที่ทำไปทำไมสามารถลืมตาได้ปกตินะน้องข้าวเนาะ
อ่า ใช่คนไข้สามารถลืมตากระพริบได้ปกติมากๆเลย
ถูกต้องแล้วค่ะ
ตาไม่ปืดตาไม่ปิ้นและที่สำคัญอาการบวมช้ำน้อยมาก
นี่คือ 7 วันหลังจากที่ตัดใหม่นะ แต่ต้องบอกเลยว่าสวยมากจากตาเดิมที่เป็นแบบนี้คุณหมอก็เก็บในส่วนหนังตาที่มันตกตัดทิ้งออกไปให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีการจัดย้ายไขมันให้ใหม่จัดเรียงไขมันให้ใหม่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำชั้นตาเย็บล็อกเย็บมัดกล้ามเนื้อทำให้ชั้นตามันดูคมชัดสวยขึ้นแบบนี้เลยนะคะ
ใช
ห่ลายๆคนอาจจะบอกว่าถ้าหนูอยากได้ชั้นตาที่มันสูงกว่านี้ อยากได้ชั้นตาที่มันดูเหมือนสายฝออย่างเงี้ยค่ะเราสามารถบอกกับคุณหมอทำได้ไหมคะ
ค่ะ
ได้ค่ะ เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีความชอบที่ไม่เหมือนกันเนาะน้องข้าวเนาะ
ใช่แล้ว
บางคนอาจจะชอบชั้นตาที่สูง บางคนอาจจะชอบชั้นตาที่ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ จ้ะ
ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน แต่คนไข้บอกว่า
สามารถบอกหมอได้
ไม่เจ็บเลย
ค่ะ
ไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บไม่ปวดอะไรทั้งสิ้น เห็นไหมว่าเย็บแล้วขนตางอนขึ้นด้วยนะ
นี่ แล้วเวลาลืมตาเนี่ยลืมตาได้ชัดเจนดีมาก ชั้นตาคมดูสวยมากๆเลย ชั้นตาดูชัดเจนมากนะอ่ะคุณผู้ชม ใครว่าตาสวยให้พิมพ์ว่าตาสวยเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหัตถการต่อไป
ถูกต้องแล้วค่ะเราขออนุญาต
ค่ะ
รีวิวไปให้ดูเป็นทีละอย่างแล้วกันนะน้องข้าวเนาะรีวิวตาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวอีกอย่างที่รอนะคะรอแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้ดูกันนะคะ
จ้า ค่ะ
ชั้นตาที่สวยคือมันต้องดูพอดีนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าชั้นตาที่มันสูงมากจนเกินไปทำไปแล้วอาจจะมีปัญหา
จ้า
เพราะบางคนสูงมากเกินไปตาเป็นหอยแครงนะ
จ้า ค่ะ
บางคนใหญ่มากจนเกินไปชั้นตานะคะ ดูกลายเป็นว่าทำให้เราดูอายุเยอะมากกว่าเดิม
อื
เพราะฉะนั้นนะคะการที่เราจะทำชั้นตาให้มันสวยเนี่ยมันต้องพอดิบพอดี
ม
แล้วมันต้องดูดีต้องรับกับรูปหน้าของเราด้วยนะคะ
จ้า
อีกอันหนึ่งเลยที่คนไข้เคสนี้เลือกทำกับทางคิวคลินิกนั่นก็คือการทำศัลยกรรมหน้าอกค่ะ
ใช่ ค่ะ จ้า อ่า
การทำศัลยกรรมหน้าอกที่คิวคลินิกนะคะ ต้องบอกเลยว่าสวยเนียนและเป็นธรรมชาติถ้าเราดูรูปหน้าตรงสลับตาก่อนที่จะทำการผ่าตัด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก่อนที่จะทำการผ่าตัดหลังจากที่ทำการผ่าตัด
ค่ะ
มันดูเปลี่ยนไปเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ จากตาแบบนี้นะ นี่ เปลี่ยนไปมากนะคุณผู้ชม ใครมีความคิดเห็นอย่างไรกับตาบ้างนะคะ คอมเมนต์เข้ามาให้น้องข้าวได้เลย นี่ ส่วนหน้าอกหน้าใจก็ไม่แพ้กับตาสองชั้นเลยทีเดียวนะคะ เมื่อทำกับที่คิวคลินิกนะคะ นี่ตาสวยซูมขนาดไหนก็สวย ใกล้ขนาดไหนก็ไม่โป๊ะนะ ใกล้ขนาดไหนชั้นตาก็ยังสวยและเป็นแค่รอยขีดเพิ่งตัดใหม่นะนี่เพิ่งตัดใหม่นะคะคุณผู้ชมขาเคสนี้เราเพิ่งตัดใหม่นะ
แผลสวยมาก แผลสวยมากจริง นี่แค่ 7 วันต้องบอกเลยว่า
ใช่
รอยแผลคือเรียบเนียนกริบเลยนะคะ หลังจากที่ตาเสร็จแล้วมาเลยค่ะ
ค่ะ
มารีวิวอันนี้ต่อเลย นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นศัลยกรรมที่ยอดนิยมอีกอย่างหนึ่งเลยนะน้องข้าวเนาะที่คิวคลินิกนะหลายๆคนอยากเสริมหน้าอกอยากมีหน้าอกที่มันสวยเพราะว่าเวลาใส่เสื้อผ้าแบบนี้มันจะได้สวยและมั่นใจ
ใช่แล้ว ค่ะ
เห็นปะถ้าเราใส่เสื้อผ้าแบบนี้นะมันจะเซ็กซี่เลยเนาะแต่ก่อนถ้าเราจะใส่เสื้อผ้าแบบนี้ก็กลายเป็นว่าดูไม่มีร่องอกหน้าอกเดิมพอจะมีอยู่บ้างแต่ฐานนมเดิมไม่เท่ากันเห็นไหมน้องข้าว
ค่ะ ค่ะ ใช่ ชัดเจนเลยไม่เท่ากันอย่างชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ร่องอกเนี่ยคือเรียกได้ว่าค่อนข้างห่าง
ค่ะ
ไม่มีร่องอกที่สวยชัดเจนแล้วเนินหน้าอกก็คือไม่มีเลย
ถูกต้องอันนี้คุณหมอก็ทำการปรับให้มันดูใกล้เคียงกันมากยิ่งขึ้นปรับทำให้มันดูสวยขึ้นปรับเพื่อที่จะทำให้หน้าอกของเรานะคะมันดู
ค่ะ ค่ะ
ตั้งเต้าเต่งตึงนั่นเองนะ
ค่ะ โอ้ และที่สำคัญ7วันคนไข้บอกว่าชิลๆมากเลยใช้ชีวิตได้แบบ
ชิลมากไม่เจ็บเลย
ใช่ใช้ชีวิตได้ชิลๆมากเลยและที่สำคัญไม่มีสายเดรนอีกด้วยนะ
ถูกต้องแล้วค่ะทำที่คิวคลินิกนะคะถ้าเป็นการทำศัลยกรรมหน้าอกเนี่ยเราก็จะใช้เป็นการดมยาสลบเลยนะตลอดเวลาที่ทำการผ่าตัดค่ะตัวคนไข้เองไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นคิดอย่างเดียวตื่นมามีนมแค่นั้นจบเลยนะไม่ว่าจะซูมใกล้ซูมไกลซูมยันหน้าหมู่บ้านยังไงนมก็ชัดก็ชีดก็สวยแบบนี้เลยนะคะ
นี่ ค่ะ
หลายๆที่เราไม่รู้ค่ะว่าทำมาแล้วจะเป็นยังไงแต่ทำที่นี่บอกเลยว่าคุณจะได้นมที่สวยแล้วก็เต่งตึงตั้งเต้าแบบนี้แน่นอนนะคะเพิ่งยกกระชับทำหน้าอกมา3เดือนไปทำงานนวดได้ไหมคะได้ค่ะถ้า3เดือนสามารถทำได้แล้วนะคะตัวเองนะถ้า3เดือนนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วนะจ๊ะโอ้ยสวยมากเลยใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะใครมีความคิดเห็นอย่างไรกับหน้าอกแบบนี้พี่หอมไก่คะนมแบบนี้สวยไหมเอ่ยนมแบบนี้ชอบไหมคะพี่หอมไก่คะมุมข้างก็ยังสวยเลยนะพี่ข้าวขนาด7วันนะคะอันนี้ไม่ได้ใส่ยกทรงไม่ได้ใส่ดันทรงนะคะ
มันยังพุ่งได้ขนาดนี้เลยเนาะ
มันพุ่งแล้วมันชีด
เดี๋ยวรอให้มันยุบบวมนะคุณผู้ชมมันจะสวยได้มากกว่านี้อีกเพราะว่าช่วงแรกที่เราทำไปมันอาจจะมีความรู้สึกตึงๆบ้างนะคะเวลาที่คุณหมอเขาวางถุงนมเนี่ยก็จะวางถุงนมไว้ในชั้นใต้กล้ามเนื้อเนาะเทคนิคใต้กล้ามเนื้อแต่ไม่มีสายเดรน
ค่ะ ค่ะ อ่า จ้า สุดยอด
เทคนิคใต้กล้ามเนื้อแต่ไม่มีสายเดรนนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากเสริมโรคระวางใต้กล้ามเนื้อนะคะกลัวว่าจะมีสายเดรนเลือดเนี่ยบอกเลยว่าที่นี่ค่ะคิวคลินิกนะคะนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆเรามีมาให้คุณนะคะนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆเราจะมอบให้สำหรับคุณลูกค้าของคิวคลินิกเท่านั้นนะจ๊ะ
จ้า ค่ะ อ่าพี่หอมไก่บอกว่าชอบค่ะใช่
ถ้าชอบต้องมาจัดนะ
<laughs>
มาเลย
ถ้าชอบต้องมาเข้ามาทำแล้วนะ
เนาะถ้าใครชอบนะคะอยากมีนมสวยๆแบบนี้เนาะสามารถที่จะมาทำได้เลยนะคะที่คิวคลินิกได้เลยนะ
ค่ะ ใช่ ถ้าเป็นน้องข้าวนะถ้าเสริมนมไปก็จะใส่เสื้อแบบนี้เลย
นี่ถ้าสมมติว่าเป็น
ค่ะ
พี่ข้าวคนสวยก็คือจะไม่ใส่เลย
โอ้ ถอดเสื้อออกจากบ้านเลย
ใช่จะแปะแค่จุกนมแล้วก็ออกจากบ้านเลยเพราะว่าเอ้าเรามีนมสวยแล้วเนาะเราเสียเงินทำแล้วเนาะเราก็อยากจะได้นะคะอยากจะโชว์นะคะอยากจะเปิดไปเลยให้มันแบบปุบปัว้นะคะ
ค่ะ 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 โอ ใช่
สวยมากค่ะสวยมากๆขอบคุณมากๆเลยนะคะใครนะที่มี plan หรือว่าวางแผนนะคะที่อยากจะทำศัลยกรรมโลกหรือว่าทำศัลยกรรมอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะพร้อมกันนะมองหามองดูบอกเลยว่าศึกษาที่คิวคลินิกไว้ก่อนได้นะคะไม่งั้นก็
ค่ะ ค่ะ
inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เบื้องต้นกันก่อนได้นะดูข้อมูลไปเรื่อยๆกันก่อนได้เพราะว่าช่วงนี้คุณผู้ชมคะเป็นช่วงที่ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์โควิดเนาะน้องข้าวเนาะเราสามารถศึกษาหารายละเอียดข้อมูลไปก่อนได้นะถ้าอยากตัดสินใจจองคิวก็
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
inbox เข้ามากันได้เลยเนาะ
ใช่แล้ว
นมเต่งตึงตั้งเต้านมสวยไม่มีสายเดินเลือดทำไปนมไม่ต้องนวดก็ต้องคิวคลินิกนะ
ค่ะ ใช่ อ๋อไม่ต้องนวดเลย
ไม่ต้องนวด
ไม่ต้องไปซื้อคอร์สนวดเลยนมสวยแบบนี้ตั้งแต่ออกจากห้องผ่าตัดนะคะ
ไม่ต้อง ถูกต้องแล้วค่ะ
ยิ่งนานไปยิ่งสวยยิ่งนานไปยิ่งเป๊ะยิ่งเป็นธรรมชาติจ้า